ครับผม เสร็จแล้วงานแนวสะสม ปั๊บ ปั๊บนี่ ตัวนี้เป็นสร้างเอราวัณ กันคอก็เป็นเอราวัณ ใบเป็น ห้าจุดห้า นิ้วครับผมนี่เป็นงานเหล็กเผา เก้าจุดห้า มิล นี่ครับผมหรือเหล็กเผาสามหุนนี่แล้วก็มาตัว นี่ครับผมมาตัวลายไทย ตัวลายไทยก็จะเป็นประมาณนี้นี่ นี่ ใบ ห้าจุดห้า นิ้วกัน นี่ครับผมใบ ห้าจุดห้า นิ้ว เหล็กเผา เก้าจุดห้า มิล นี่ เดี๋ยวก็มาตัวนี้อีกอืมนี่ด้ามสีโค้งๆแน่น้อยฮัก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 เออ พกพาก็ได้หรือเอาไปเฮ็ดเอียงก็ได้เออว่าจะซื้อไปนี่ครับผม เป็นงานแนวสะสมปอกกันคอเป็นเอราวัณคือกันตัวนี้ก็เป็นเอราวัณ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเอราวัณคือกันนี่ครับผมนี่เอราวัณ นี่ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆที่เสียเวลาเข้ามาเบิ่ง